โอเค หลายๆคนอาจจะเห็น tier list อันแรกของผมไปแล้ว แต่ตอนนี้ก็เป็นอัปเดตใหม่ละ ผมก็จะนับแผนตัวละครใหม่ที่เข้ามา แล้วก็ มันพอใช้งานได้ แต่ถ้าใช้งานไม่ได้ผมก็จะลงข้างล่างเลย ตัวแรกที่ผมจะพูดถึงเลยก็คือเจ้านี่ Thunder Boy ค่อนข้าง ใช้งานไม่ค่อยได้ ส่วน All for One เนี่ย เป็นตัวละครที่เก่งมาก ผมจะให้อยู่ที่ tier เก่งมากเลยกัน เพราะว่าคือตัวละคร damage มันไม่ได้เยอะนะ แต่ เขาเรียกยังไงอะมัน buff ได้แรง มัน buff ตัวละครฝั่งร้ายอะ villain พวกตัวละครที่มันไม่ใช่ฮีโร่มันจะ buff แรงมาก buff ประมาณ 40% นะ ออไมก็เช่นกัน ออไมก็คือ All for One แต่แค่เป็นฮีโร่เลย คล้ายๆกัน ไม่ค่อยได้หวัง damage กับมันหรอก เราแค่หวังมัน buff จากมัน จะ buff ฮีโร่แรงขึ้น 40% ส่วน All for One ก็ buff villain แรงขึ้น 40% เหมือนกัน คนละด้านกัน เอาไป 2 ตัวติดเนี่ย เวลาลงบอร์ดกับเพื่อนนี้ให้เพื่อนติดไป แล้วก็เจ้านี่เนี่ยเห็นว่าเผาเกือบล้าน แต่ผมก็คิดว่าซูคุนะก็เผาเกือบล้านเหมือนกัน ซูคุนะก็คงดีกว่าอยู่แล้ว แถมยังกางโดมได้ ผมคิดว่าซูคุนะก็ดีกว่า แล้วก็ โทมุระนี่เหมือนจะเก่ง ตอนแรกคิดว่าจะเก่งมาก คือตอนเวลา ไอ้ skill ของมันคือเวลาตีมอนที่เลือดต่ำกว่า 50% เนี่ยจะตีแรง 3 เท่า ซึ่งมันดูเหมือนจะเก่งแต่ tag ที่ไม่มีเล่นกับมันมันค่อนข้างน้อย แล้วก็ หลายๆอย่าง แต่มันก็พอเรียนใช้ได้ ส่วน power ก็ งั้นๆ ไม่ได้ใช้หรอก ก็ตัวละครที่ เนี่ยไม่ใช้กับตัวละครที่เก่ง เพราะมีตัวใหม่ 2 ตัวที่เก่ง โอเค วันนี้ก็คงมีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยว ผมรอดูว่าจะทำคลิปอะไรต่อไป โอเค ผมก็ลืมอยู่2ตัวละครนะ เดี๋ยวมาว่ากันเลย โซนิกกับเรดไลออตก็เรดไลออตก็ อยู่ระดับ พอใช้ได้เพราะ damage มันแรงอยู่ ส่วนโซนิกนี่เป็นตัวละครขี่ที่ ไม่ได้ work ขนาดนั้น ผมขอให้มันอยู่ล่างๆแล้วกัน ไม่ได้ใช้งาน เรดไลออตความจริงก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่มันโคตรมันคือข้อเสียมัน damage มันแรงก็จริงแต่ไม่มี tag ให้เล่นนี่แหละ โอเคตน อะไรก็น่าจะมีแค่นี้แล้วตัวละครน่าจะครบแหละ ส่วนอุลตร้านี่ผมก็ไม่ได้เอามานะ เพราะมันไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วในบอร์ด ผมก็เลยไม่พูดถึง โอเค แค่นี้แหละ